สวัสดีครับผมอาร์ตแกนทริตี้เอสเตทแกนเอ็กซ์พีเรียนวิดแกนทริตี้วันนี้ครับอาร์ตพาพี่ๆมาชมบ้านเดี่ยวติดรั้วมขโครงการเบสโฮมมข2ในพื้นที่ 50 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันครับ เปิดประตูเข้ามานะครับเราจะพบกับพื้นที่จอดรถที่สามารถจอดได้ 1 คันสบายๆและมีบริเวณส่วนนี้ครับที่สามารถไว้จัดกิจกรรมร่วมกับครอบครัวไว้นั่งเล่นจัดปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนหรือครอบครัวด้วยความกว้างของพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เอื้อกับกิจกรรมเหล่านี้มาก บริเวณหลังบ้านนะครับก็จะเป็นบริเวณที่ค่อนข้างกว้างมากเช่นกัน ถ้าต้องการห้องครัวที่มีขนาดใหญ่ก็สามารถต่อเติมเพิ่มได้นะ หรือถ้าจะไม่ต่อครัวบริเวณนี้ก็อาจจะเอาไว้เป็นโซนซักล้างและพื้นที่ใช้สอยได้นะครับ เราจะเข้าไปดูภายในบ้านกันนะครับ เปิดเข้ามาเราจะพบกับบริเวณห้องรับแขกที่สามารถวางโต๊ะ วางเก้าอี้ วางตู้เย็น วางทีวี เพื่อให้ทั้งครอบครัวครับได้ใช้เวลาร่วมกันในบริเวณนี้ และติดกับบริเวณห้องรับแขกนะครับก็จะเป็นโซนครัว โดยบ้านหลังนี้ครับก็ได้ให้เคาน์เตอร์ครัวมาพร้อมสามารถวางเครื่องครัว วางไมโครเวฟต่างๆได้เลย และถ้าใครรู้สึกว่าห้องนี้มันเล็กไปนะครับก็สามารถต่อพื้นที่ครัวไปด้านหลัง เพื่อให้ได้พื้นที่ทำครัวที่ใหญ่มากขึ้นครับ ชั้นล่างนะครับจะประกอบไปด้วย 1 ห้องน้ำที่ทางบ้านนะครับสามารถมาใช้สอยร่วมกันได้ แล้วก่อนเราจะขึ้นไปชั้น2นะครับบริเวณใต้บันไดตรงนี้ก็มีพื้นที่ให้สามารถเก็บของได้ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันครับ ขึ้นมาชั้น2ครับจะประกอบไปด้วยห้องนอน 3 ห้อง ห้องนอนแรกนะครับจะเป็นห้องนอนใหญ่ที่สุดที่มีระเบียงมองเห็นบริเวณหน้าบ้านได้ครับ ด้วยความที่เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ สามารถไว้เป็นห้องนอนคุณพ่อคุณแม่หรือเจ้าของบ้านได้ ซึ่งห้องนี้ครับจะมีห้องน้ำภายในตัวด้วยนะครับ1ห้อง เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งห้องน้ำตรงนี้ครับเป็นห้องน้ำที่เชื่อมต่อกับบริเวณโถงชั้น 2 ด้วยนะ เราจะไปดูห้องนอนอีก 2 ห้องต่อไปกันนะครับ ห้องนอนที่เหลือครับจะเป็นห้องนอนเล็กที่มีพื้นที่เท่าๆกัน อาจจะใช้ไว้เป็นห้องนอนของลูกๆก็ได้นะครับ หรือไว้เป็นห้องอเนกประสงค์ก็เหมาะเช่นกัน โครงการ เบสโฮม มข2 พื้นที่ 50 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ในราคา 3.8 ล้านบาท สนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอ หรือติดตามช่องทางที่ทิ้งไว้ที่ใต้โพสต์ได้เลยครับ